ฝันให้รวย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  เหลือพี่เดย์ให้รวย รวยทุกหวยทุกงวดให้พี่ทอฝันเห็นเขาทุกงวดนะ งวด120แล้วนะลูกนะตรงกับวันอะไรคะจันทร์อังคารพุธ
ใช่แล้ว วันจันทร์
วันจันทร์ที่1กรกฎาคม2567นี้ออกเลขอะไรนะคะ
ที่1
ตรงๆแม่นๆเลยนะเพชรกล้ารัฐบาลไทยออกเลขอะไรคะ โดนจิตโดนใจให้พี่ทอฝันหยุดหมุนในลูกที่หนูให้โชคลาภผู้คนด้วยนะลูกนะ เอาสองตัวตรงๆเลยครั้งที่แล้วพี่เขียนไม่เข้าครั้งนี้ให้ออกมาเป็นปิงปองตรงๆเลยนะ ออกเลขอะไรลูกวันจันทร์ที่1กรกฎาคม2567หวยรัฐบาลไทยออกเลขอะไรขอตรงๆนะคะเพชรจ้า เพชรจ้าอยู่ไหมเพชรจ้าไปดูมาเลยนะออกเลขอะไรเรียนจิตเรียนใจให้พี่ทอฝันหยุดหมุนด้วยนะลูกน้ำ เพชรจ้าขา เทวดาน้อยของพี่ทอฝัน ได้โปรดให้พี่ทอฝันรวยรวยรวยด้วยนะหวยรัฐบาลไทยออกเลขอะไรคะสองตัวตรงๆไม่ต้องกลับเลยนะสองตัวตรงๆไม่ต้องกลับเลยนะลูกแรกออกมาเลยนะคะ
ครับลูกแรกออกมาแล้วนะครับ ลูกแรกออกมาแล้วนะครับ ลุ้นกันครับลุ้นกัน นะ ลูกแรกก็คือเล
เปิดเลยลูกแรก
ขอะไร เลขนี้ครับเลข7ครับผม
7หรือ1นะคะ
เลข7นะครับ เลข7หรือเลข1นั่นเองนะ บางคนมองเป็น7บางคนมองเป็น1นะครับแต่ก็7 7คล้าย1นะครับ7คล้าย1นะ
ค่ะ งวดที่แล้วออก3 1ไปแล้ว
ครับผม
นะคะ
ลูกแรกครับผมต่อไปลูกที่2
จะบอกอะไรก่อนไหมลูกที่2
บอกไปแล้วครับบอกไปแล้ว
ลูกที่2นะคะเพชรกาลูกแรกเป็น7นะออกมาตรงๆแม่นๆเลยนะ ออกเลขอะไร งวดวันที่ จันทร์ที่1กรกฎาคม2567นะคะ รัฐบาลไทยนะคะ งวดที่120ที่หนูให้โชคผู้คนด้วยนะ หนูให้โชคผู้คนต่อเนื่องเป็นพันๆงวดไปเลยนะลูกนะให้พี่ เอาฟันกับพี่เดย์ด้วยนะ ช่วยเหลือผู้คนนะลูกนะ หมุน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  ลูกที่สองออกเลขอะไรคะเพชรจ้าให้ทุกคนถูกหวยรวยยกเพจนะ โดนจิตโดนใจให้พี่ทอฝันหยุดหมุนในลูกที่หนูเห็นในลูกที่หนูให้ด้วยนะไม่เอาเลขงวดนะเอาเลขตรงๆเลยนะ มาค่ะลูกที่สอง ลูกแรกได้7ลูกที่สองอะไรคะ ออกมา ให้ทุกคนถูกหวยด้วยนะ7อะไรลูกมาออกมาแล้วดูว่าจะไม่ออก
เอาละครับลูกที่ 2ออกไปแล้วครับ
ลูกข้างล่าง อันนี้7
ครับทีนี้ เราให้แนวทางนะครับเพื่อซื้อ lottery เท่านั้นนะครับเราก็จะมี1ครับลูกแรกเป็นเลข7นะครับลูกที่2เป็นเลขอะไรนะครับลูกที่2เป็นเลขอะไรครับลุ้นกันครับลุ้นกันครับนะ7อะไรดีครับ7อะไรดีนะครับเราให้แนวทางนะครับเพื่อซื้อ lottery เท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับ เอาละ7 7อะไรนะครับ
ดูอันนี้จบอย่าเพิ่งออกนะ
นะอย่าเพิ่งออก
ต้อง ดูถึงกระดาษใบสุดท้ายที่ทอฝันเขียนสรุปด้วยนะคะ
รอแผนสรุปนะครับรอแผนสรุปนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะซื้อ lottery ให้ดูนะครับว่าผมซื้อเลขอะไรบ้าง
ใช่บางทีลูกปิงปองอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราเห็นด้วยนะต้องดูในใบสรุปที่ทอฝันตีความด้วยนะคะ
ครับผม
มาทอฝันเห็นแล้วล่ะ
อ้าว
สว่าน้องอาจจะหมายถึง7117ตรงๆเลยก็ได้นะเป็นเลขออกได้หรือไม่ก็น้องอาจจะให้ไปดูงวดที่7หรืองวดที่1ก็ได้เนาะ
ครับ
นะคะว่ามันออกเลขอะไรหรือไปดูงวดที่71หรือ เปล่า
ครับผม
หรือไปดูงวดที่17หรือเปล่านะคะตรงนี้เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันนะคะ
ครับ เป็น 71นะครับเป็น71นะครับ นะเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า จะเป็นแนวทางเลขอะไรได้บ้างในงวดที่1กรกฎาคมนี้นะครับ
ซึ่ง เลขที่7117เนี่ยไม่ค่อยได้หมุนออกมาได้เนาะอันนี้เป็นงวดแรกๆที่หมุนออกมาได้นะ
ครับ งวดแรกเลย
ใช่
งวดแรกเลย
รอฟังวิเคราะห์จนจบคลิปนะคะขอให้โชคดีทุกคนนะคะ
ครับผม ครับ ครับ เราก็ วิเคราะห์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเลขในนี้นะครับก็ตามแต่คนชอบนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยทอฝันก็ตีความมาจากประสบการณ์นะครับที่น้องเพชรกล้าได้ให้พวกเรามานะครับเราก็มาจับดูซิว่า71ของน้องเนี่ยหมายความว่าอะไรนะครับแต่อย่างไรก็ดีนะ
นี่ดูปิงปองอีกรอบหนึ่งนะคะ
ครับ
ปิงปองเป็นเลขนี้นะคะ นี่แคปไปเลยนะแต่ว่าถ้าจะให้ดีนะออกมาตรงๆ7117ออกมาเลยมันเป็น เลขที่ไม่ใช่ไม่ออกแล้วมันออกได้นะ
ครับ
ออกบ่อยด้วยเนาะ7117นะคะ
ครับ
ก็หวังว่าคงจะมีโชคกับเลขนี้หรือใครจะไปแผงเป็น7711ก็ได้เป็นเลขเบิ้ลก็ได้แต่ในแง่ทอฝันนะไม่ได้เขียนเลขเบิ้ลไว้
ครับ
นะคะเพราะว่าไม่คิดว่ามันจะออกนะเหมือนครั้งที่แล้วเราหมุนได้87ใช่ป่ะมันเป็นเลข 3113
8เป็น 3 7เป็น1
ทอฝันไม่ได้เขียนตัวแผงนะคะเขียนแค่81
แต่ก็มีคนถูกแล้วก็มีคนถูกนะครับ
ใช่แต่ก็น้อยหน่อยนะคะเพราะว่าทอฝันไม่ได้เขียน31ไว้ขออภัยด้วยนะคะ
ครับ ให้แนวทางเพื่อซื้อ lottery เท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับถ้า เห็นคลิปนี้นะครับไปตามเพจปลอมนะครับหรือไปตามต่อที่แบบดูดคลิปเราไปแล้วก็จะมีลิงก์นู้นลิงก์นี้พวกเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นนะครับต้องฝากบอกทุกๆคนแล้วก็ระวังระมัดระวังนะครับอย่าหลงเชื่อ กลุ่มมิจฉาชีพที่ดึงคลิปเราไปแล้วก็ไปนู่นเนี่ยไปติดตัวภาษาอังกฤษเข้าลิงก์นู่นลิงก์นี้นะครับพวกเราไม่มีทั้งสิ้นนะครับผมเอาละมา
มันเยอะก็จริงแต่ว่าทอฝันขัดให้แล้วโดยเฉพาะวงกลมกับดอกจันนะคะ อ่ะ มาตรงนี้หน้าน้องดีกว่า เพชรก้า จะเปิดแล้วนะเพชรก้าให้ทุกคนถูกหวยรวยยกเพจนะคะนี่เลย
มาเลยครับเลขแรกนะครับ
นี่
เลขแรกนะครับ71นะครับ71ก็เป็นเลขของปิงปองนั่นเอง
เลขปิงปองเลยค่ะ
นะครับที่เราเสี่ยงทายได้นะครับเป็น71นะครับ เลขต่อไปนะครับก็คือ
76 79 รวยๆค่ะ
76 79นะครับ เลขต่อไป46 49นะครับ
อันนี้ชอบมาก3 ระดับแรก
ใช่ผมก็ชอบเลขนี้นะครับ
ทอฝันชอบมาเลย3ระดับแรกที่วงกลมไว้71 76 79แล้วก็46 49
46 49เนี่ยผมจะซื้อ lottery 10 ใบเลยนะครับ ต่อไป6191นะครับ
อันนี้ก็ไม่ได้ชอบแต่ ก็เฉยๆอาจจะมาก็ได้ไม่มาก็ได้นะคะ
แต่9119เนี่ยเลขที่ออกบ่อยนะครับเลขที่ออกบ่อยนะครับเลขต่อไปนะครับ6292นะครับ6292นะครับก็เป็นเลขที่ออกบ่อยเหมือนกันนะครับออกบ่อยเหมือนกันต่อไปนะครับ0609
ค่ะ
0609เนี่ยโดยสถิติแล้วเนี่ยเคยออกในงวดเดียวกันนะครับทั้งบนและล่างเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็
ใช่
ประมาทไม่ได้นะครับประมาทไม่ได้นะครับผมเลขต่อไปเลข36กับเลข39นะครับเลข36กับเลข39นะครับและเลขกันก็คือ87ไว้นะครับ
เราอะไรรู้ไหม8778มันเป็นงวดที่10งวดที่71หรือ7อะไรของไปดูเลขงวดด้วย
ครับ
นะคะรู้สึกจำไม่ได้ละนะคะ
ครับ
มันจะมีเลขงวดย้อนหลังอยู่มันจะมี7887อยู่ข้างบนนะออกบนก็เลยมาเขียนไว้ที่ตัวกันด้วยนะคะ
ครับผม ครับผม
ก็
ก็ให้ซื้อ lottery นะครับเวลานี้เป็นเวลาตอน2 ทุ่มนะครับ
ได้เดินจับกระดานขึ้นมาตรงหน้าน้อง
ตอนนี้เป็นเวลา2 ทุ่มนะครับพอดีผมไปซื้อ lottery ไม่ทันนะครับแต่ก็แนะนำนะครับแนะนำให้ซื้อ lottery นะครับแนะนำให้ซื้อ lottery นะแนะนำให้ซื้อ lottery นะครับ แนะนำให้ไปซื้อ lottery นะครับ
นี่นะคะขอให้ทุกคนโชคดีรวยๆนะคะ
ครับผม
อย่าลืมอุดหนุน lottery กับน้องเพชรก้าด้วยนะสแกน QR code กันไปซื้อเลยนะคะ
ครับผมโชคดีครับ
โชคดีค่ะ